ที่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้ทำธุรกิจร้านอาหารตั้งแต่ต้น คือเราก็คือทำธุรกิจซ่อมเรือเดินทะเล วิกฤตปัญหาเศรษฐกิจจนช่วงปี 40 เงี้ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ปิดบริษัท
ร้านเล่าเรื่องอร่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อคุกกี้นะคะ วชิราพรกัจเจริญค่ะ เป็นเจ้าของร้านอาหารแมกไม้ชายคลองค่ะร้านของเราเนี่ยเปิดมาเข้าปีที่ 15 แล้วค่ะ 15 ปีแล้วค่ะ คือแต่ก่อนที่เราจะมาทำธุรกิจร้านอาหารนะคะ ที่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้ทำธุรกิจร้านอาหารตั้งแต่ต้น คือเราก็คือทำธุรกิจซ่อมเรือเดินทะเล แล้วก็เหมือนกับว่าพอเรา มีวิกฤตปัญหาเศรษฐกิจจนช่วงปี 40 เงี้ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ปิดบริษัทเนาะ แล้วก็ตั้งใจว่าเอ้ยเราจะมาทำธุรกิจเล็กๆกัน ก็เหมือนกับตั้งใจว่าจะเปิดข้าวแกง เปิดขายก๋วยเตี๋ยวหน้าบ้านแบบธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ด้วยความที่ที่บ้านของเราเนี่ยทำกับข้าวกินเองทุกวัน มีสูตรคุณยาย ก็เลยแบบว่าเปิดเป็นพัฒนาเป็นร้านอาหารนะคะ แล้วพอต่อมาเรื่อยๆเนี่ยก็ลูกค้าก็แบบว่าพอเริ่มมีลูกค้าก็ค่อยๆเริ่มขยับขยายมาเป็นสองฝั่งคลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนที่อยู่ในปัจจุบันนี้ ตอนเปิดมาครั้งแรกก็คือด้วยความที่เปิดหน้าบ้านเล็กๆนะคะโอ้ขายได้วันละ500 บาทนี่ก็ดีใจมากแล้วเนาะ15 ปีที่แล้วแถวนี้ก็ไม่ได้แบบเจริญอย่างนี้หมู่บ้านไม่ได้ขึ้นเยอะโรงงานไม่ได้มากเงี้ยค่ะแล้วเราก็เหมือนกับอาศัยลูกค้าเนี่ยปากต่อปากบอกต่อต่อกันไป ก็เนื่องจากว่าเราเนี่ยก็เป็นที่บ้านเป็นครอบครัวที่เราชอบต้นไม้ ชอบอยู่กับธรรมชาติชอบต้นไม้ใหญ่เงี้ยค่ะ เราก็มีต้นไม้ในพื้นที่เดิมอยู่แล้วที่แบบค่อนข้างเยอะ แล้วด้วยความที่ความโชคดีของเราที่เหมือนกับว่าเราอะได้ที่ที่แบบว่ามีลำคลอง ผ่านตรงกลางของระหว่างพื้นที่สองผืนเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับทำให้เราอยู่ชายคลอง ก็เลยกลายเป็นชื่อร้านแมกไม้ชายคลอง ส่วนใหญ่เราจะเน้นไปทางอาหารไทยพื้นบ้านนะคะพริกแกงเราก็จะทำเองนะคะ ก็จะมีแบบพวกแกงคั่วหอยขม แกงเนื้อ แกงเผ็ดเนื้อ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายผัดแห้ง ก็จะเป็นอาหารไทยซะส่วนใหญ่ ถ้ามาที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่ามาที่นี่ก็อยากจะแนะนำให้ทานเป็นแกงคั่วหอยขมนะคะปลาดุกฟู ผัดพริกขิงนะคะ แล้วก็รวมถึงแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายผัดแห้งค่ะ และเกิดว่ามาเนี่ยช่วงที่เกิดมาโชคดีหน่อย ก็จะได้ทานห่อหมกปลาช่อนสูตรพื้นบ้าน แกงขี้เหล็กที่แบบว่าหาทานยาก แต่ก็เป็น อาหารที่คนพื้นบ้านเนี่ยแบบว่าโปรดปรานเนี่ยค่ะ ร้านของเรานะคะอยู่เส้นพระราม2นะคะ อยู่ถนนบางกะดีนะคะ อยู่ที่ซอยบางกะดี3ค่ะ สามารถที่จะ search ใน Google ว่าร้านอาหารแมกไม้ชายคลองได้เลยค่ะ วันนี้เราจะเปิดสูตรเคล็ดลับเด็ดของเรานะคะ ก็คือฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนทอดค่ะ
มาดูวิธีทำกันเลยครับเริ่มต้นครับนำปลาเนื้ออ่อนนะครับลงทอดให้เหลืองสวยครับจากนั้นก็พักเอาไว้ครับ แล้วก็จะมาทำแกงฉู่ฉี่นะครับโดยการนำกะทิขึ้นตั้งไฟครับใส่พริกแกงเผ็ดกนกวันลงไปละลายเข้ากับกะทิครับ แล้วก็ใส่ปลาเนื้ออ่อนที่ทอดเอาไว้ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันจนกะทิแตกมันจากนั้นนะครับก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสครับตามด้วยน้ำปลานะครับโรยหน้าด้วยหางกะทิเล็กน้อยเคี่ยวต่อไปจนน้ำซึมเข้าเนื้อปลาครับจากนั้นก็ตักใส่จานเสิร์ฟแต่งหน้าด้วยกะทิเล็กน้อยใบมะกรูดซอยพริกซอยเพียงเท่านี้ครับก็จะได้เมนูฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนทอดจากร้านแมกไม้ชายคลองครับ ฟังเรื่องราวของร้านนี้ไปแล้วนะครับอยากให้คุณผู้ชมมาชิมเลยแล้วก็อยากมาให้มากินด้วยเพราะกินทั้งของอร่อยแล้วก็บรรยากาศด้วยร้านนี้อยู่ริมคลองเลยนะฮะ แล้วก็มีคลองพาดผ่านมีทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ร่มรื่นมากคุณผู้ชมเขาถึงชื่อแมกไม้ชายคลองนะครับโอ้โหนี่แค่ตัวอย่างนะที่เหลือคุณผู้ชมมากินบรรยากาศได้เลยตอนนี้ผมขออนุญาตชิมก่อนเลย โอ้โหฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนน่ากินมากแม่ครัวที่นี่เก่งมากนะฮะทำมาแตกมันขนาดนี้ ทำเอาเราไม่ใช่แตกมันตกมันเลย <laughs> โอ้ยขอชิมหน่อยนะ เฮ้แล้วก็เปิดสูตรให้ด้วย เนื้อกรอบหอมมันละมุน อันนี้พริกขิงด้วย แต่ละอย่างน่ากินมากคุณผู้ชมของโปรดเลยนะอาหารไทยเนี่ย แล้วบรรยากาศริมคลองแบบนี้นะ พาครอบครัวมาเลยนะฮะสุดยอด โอ้นี่ครบรสมากหวานเค็มเผ็ดดีเลยกรอบด้วย อันนี้ที่ตักมาเป็นผัดเผ็ดเนื้อสับนะครับ ร้านนี้นี่โดนเลยรสชาติบ้านๆมากรสชาติดีเลยอันนี้ทอดนะฮะคุณผู้ชม ขออนุญาตนะนี่ชิ้นนี้เลย โอ้ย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 ขออนุญาตหยิบเลยนะ นี่ อันนี้นะ ผมขอแบบกินแบบยังไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อน หอมไม่เหนียวเกินไปสู้ฟันดี น้ำจิ้มหน่อย เขาบอกให้กินน้ำจิ้มตัวนี้ น้ำจิ้มจะเป็นบ้านๆไม่ใช่ซีฟู้ดนะคุณผู้ชมจะแบบสามรสเค็มๆหน่อยอร่อยทอดมันเนี่ย โอ้โหนี่ เด้งมาก ดีมาก แกงขี้เหล็กหมูย่างหากินยากมากนะนี้ หากินยากไม่เท่าไหร่ ทำอร่อยหรือเปล่าเนี่ยสิ ต้องชิมแม่ครัวที่นี่หน่อย โหดีเลยว่า work มากลองมาชิมดูน้ำพริกมะม่วงครับ น้ำพริกมะม่วง ปลาสลิดหน่อยโหเขาหั่นมาแล้วสบายเลยเสร็จผมเลยโหดีมากหั่นมาแล้วด้วย ควรจะสั่งเป็นอย่างยิ่งน้ำพริกมะม่วงปลาสลิด นี่เลยคุณผู้ชมเนี่ยอาหารไทยพื้นบ้านอร่อยอร่อย หอมมากเลยปลากินกับน้ำพริกก็แบบว่าสามรสเข้ากับเนื้อปลากรอบๆหอมๆของปลาสลิดพอดีเลย มันสวัสดีเขามีเมนูเยอะนะแต่ผมแนะนำว่าจะสั่งตามผมก็ได้ recommend เลยครับว่างลองมาทานดูนะครับอาหารดีบรรยากาศได้แล้วก็ราคาไม่แรงด้วย แวะมานะฮะวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันนะครับรสเข้มเต็มเครื่องเทศมอบทางร้านไว้ใช้1ชุดนะครับหาซื้อได้ตามห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ซอสมะขามเปียกสำหรับปรุงอาหารตาปรุงรสไทยนะครับหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติให้ทางร้านไว้ใช้1ชุดด้วยสั่งได้ที่ Lazada แล้วก็หาได้ตามตลาดทั่วไปเลยนะครับ โอ้โหคุณผู้ชม อยากให้มากินนะร้านนี้แมกไม้ชายคลองของก็ดีมาก แนะนำเลย มาทั้งครอบครัวได้เลยไม่ผิดหวังครับ อร่อยน้ำพริกอร่อยมาก ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศปรุงรสแท้ต้องปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติ เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทาง Shopee และ Lazada หรือ add LINE